ณ ลานจอดรถห้างสรรพสินค้า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ขับรถวนหาที่จอด แต่วนเท่าไหร่ก็หาที่จอดไม่ได้ จึงจำเป็นต้องจอดซ้อนคัน ก่อนจะเดินไปทำธุระ เมื่อเจ้าของรถที่จอดอยู่ด้านในมาถึง เขาก็รู้ทันทีว่าไม่สามารถถอยรถออกได้ เขาจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อประกาศตามหาเจ้าของรถ แต่ก็ไม่สามารถตามหาเจ้าของรถได้ เขารออยู่นาน รอแล้ว รออีก แต่เจ้าของรถก็ยังไม่มา จนเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง เขาโมโหมาก เพราะไม่สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ เมื่อเธอกลับมาถึงที่รถ เธอจึงถูกต่อว่าอย่างรุนแรง จะดีกว่าไหม ถ้าให้ V Check ได้ช่วยคุณ เพียงแอดไลน์ @VCheck ลงทะเบียนรถก็สามารถเริ่มใช้งานได้ทันที ฟรี เริ่มแรก คลิกที่ปุ่มลงทะเบียน กรอกข้อมูลรถของคุณเพื่อใช้บริการ หลังจากนั้นตรวจสอบข้อมูลและกดบันทึก เพื่อยืนยันการลงทะเบียน จากนั้นดาวน์โหลดและปริ้นสติกเกอร์ V Check ได้เลย เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว เมื่อผู้ใช้ต้องการติดต่อเจ้าของรถ ก็สามารถสแกน QR Code ที่ติดอยู่ที่รถได้ทันที ทำการกรอกป้ายทะเบียน และเลือกข้อความที่ต้องการติดต่อ เจ้าของรถที่จอดซ้อนคันได้รับข้อความแจ้งให้เลื่อนรถ เจ้าของรถจอดซ้อนคันตอบกลับ เจ้าของรถที่จอดด้านในได้รับข้อความตอบกลับ หากเป็นชาวต่างชาติไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้ ก็สามารถถ่ายป้ายทะเบียนแทนการพิมพ์ได้ ระบบรองรับรูปแบบป้ายทะเบียนครอบคลุมทั่วภูมิภาคอาเซียน และให้บริการหลากหลายภาษาทั่วโลก ไม่ว่าผู้ติดต่อจะใช้ภาษาอะไรก็แล้วแต่ ระบบก็จะแปลเป็นภาษาตามที่เราเลือก เพียงเท่านี้เจ้าของรถที่จอดซ้อนคันก็มาขยับรถออกโดยเร็ว และไม่มีปัญหาเกิดขึ้น ร่วมกันสร้างสังคมแห่งการช่วยเหลือ แบ่งปันความสุข และมิตรภาพที่ดีกับ V Check